การสะสมพระเครื่องที่เป็นของแท้ พระเครื่องเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นพระมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยผมไม่เคยเห็นพระเครื่องอันไหนราคาลดลงมีแต่มูลค่าเพิ่มขึ้นบางองค์ผมเล่นองค์หนึ่งแปดร้อยทุกวันนี้องค์ละสามหมื่นพระเครื่องคือสังหาริมทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายได้ที่ดินเป็นอสังหาเคลื่อนย้ายไม่ได้คนบอกว่าโอ้ยที่ดินยังไงก็มั่นคงกว่ามั่นคงกว่าครับแต่เวลาขายต้องมีนายหน้านะแต่พระเครื่องขายคุณเดินไปร้านพระขายได้เลยนะไม่ต้องมีนายหน้าขอให้มีพระแท้อย่างเดียวที่ดินมีราคาประเมินอ่าถามว่ามันมันมั่นคงกว่าเพราะมันมีราคาประเมินแต่พระเครื่องไม่มีราคาประเมินแต่ถ้าใครอยากจะขายพระเครื่องแล้วไปร้านที่เขามีคุณภาพอ่ะอย่างเช่นของผมเนี่ยผมก็ประเมินให้ทุกองค์ออกใบการันตีผมผมก็ประเมินให้เท่ากับผมมีราคาประเมินแล้วทุกวันนี้ถูกไหมราคาประเมินมาจากไหนมาจากผมเองมาจากความพอใจที่ผมจะซื้อไม่ใช่ราคากลางอ่าทำความเข้าใจด้วย